ข้อที่ 37 นะครับ ประพจน์ในข้อใดเป็นสัจจนิรันดร์นะฮะ เราก็ต้องมาเช็คแต่ละข้อนะครับ เรามาดูข้อกอไก่นะฮะ P หรือ not Q แล้วก็ P แล้ว Q นะฮะ เราจะเช็คว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหม เราจะลองแทนเป็นเท็จดูนะฮะ ถ้าหากว่ามันลงตัวก็แปลว่าข้อนี้ไม่ใช่สัจจนิรันดร์แต่ว่าถ้ามันขัดแย้งก็แปลว่าเป็นสัจจนิรันดร์นะฮะ ถ้าได้เท็จอ่ะก็คือกรณีเดียวเนาะก็คือ เป็นหน้า เป็นเท็จจริงแล้วเท็จอย่างเงี้ยนะครับถึงจะได้เป็นเท็จ มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ P แล้ว Q ได้เท็จเนาะก็แปลว่า P ต้องเป็นจริง แล้ว Q เป็นเท็จ เขาบอกว่า P เป็นจริง แล้วก็ Q เป็นเท็จเนาะ แปลว่า not Q ตรงนี้ก็จะเป็นจริง อ่ะฮะก็คือ ข้อกอไก่สอดคล้องกับ ไม่เกิดข้อขัดแย้งเนาะก็แปลว่ากอไก่ไม่ใช่สัจจนิรันดร์ เราเช็คไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่นข้อขอไข่นะฮะ P หรือ Q และ R ก็ต่อเมื่อ P และ Q หรือ R นะฮะ เราจะเช็คว่าเป็น จริงไหมเราก็แทนเป็นเท็จก่อน ก็ต่อเมื่อถ้าต้องได้เท็จแปลว่าสองข้างต้องไม่เท่ากันนะฮะ ต้องไม่เหมือนกันนะฮะ ผมจะลองให้ ด้านนี้เป็น เท็จด้านซ้ายเท็จด้านขวาจริงนะฮะ ถ้าด้านซ้ายเป็นเท็จ หรือกรณี เดียวที่จะได้เท็จก็คือต้องเป็นเท็จหรือเท็จนะฮะ เท็จหรือเท็จเนาะ เราได้แล้วว่า P เป็นเท็จเนาะ เราจะลองไปแทนในฝั่งตรงข้ามฝั่งซ้าย ก็คือ P เป็นเท็จ อ่าฮะ P เป็นเท็จแล้ว Q ไม่รู้ว่าเป็นไร เดี๋ยวติดไว้ก่อน แต่ว่าเท็จและ Q ก็ต้องได้เท็จเนาะ แปลว่าตรงนี้ R ตรงนี้ก็ต้องเป็นจริงเนาะ ต้องเป็นจริง เพราะว่าตรงนี้ได้เป็น true ฮะพจน์ฝั่งขวา ตอนได้ R เป็นจริงเราลองไปแทนในฝั่งนี้เนาะ ก็ R เป็นจริง ส่วน Q ตรงนี้ ต้อง Q และ R ต้องได้เท็จเนาะแปลว่า Q เป็นเท็จ Q ต้องเป็นเท็จ หรือก็คือ Q ตัวเนี้ยก็ต้องเป็น เท็จนะฮะถึงจะสอดคล้องกัน ข้อขอไข่เนี้ย เราแทนตัวเท็จไปแล้วก็ยังไม่ขัดแย้งก็แปลว่า ข้อขอไข่ไม่ใช่สัจจนิรันดร์นะครับ ต่อไปข้อคอควาย P หรือ Q และ R ก็ต่อเมื่อ P หรือ Q และ R นะฮะ เราก็แทนเป็นเท็จเหมือนเดิมเราจะแยกพจน์เนาะ ให้ฝั่งซ้ายเป็นเท็จ ฝั่งขวาเป็นจริงนะฮะ ฝั่ง กรณีฝั่งซ้ายเป็นเท็จเนาะ เป็นหรือ กรณีเดียวได้เท็จก็คือเท็จหรือเท็จเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายกรณีเดียวได้จริงก็ต้องเป็น จริงและจริง เราได้แล้ว จากตรงนี้เรารู้ว่า R เป็นจริงเนาะ เราก็ลองแทน R ในฝั่งซ้ายปุ๊บ แล้วตรงนี้เรารู้ว่า P ก็ต้องเป็นเท็จด้วย แปลว่าตรงนี้ P เป็นเท็จเนาะ เราก็เลยรู้ว่า Q ตรงนี้เป็นจริง ใช่ไหมใช่เพราะตรงนี้เป็นจริง พอลองแทนเป็นจริงไปปุ๊บ ก็เป็นเท็จหรือจริงได้จริงเนาะส่วนตรงนี้เป็น เราก็แทน Q มา ตรงนี้ด้วย ก็จะได้เป็น จริงและจริง แต่ว่าตรงนี้เป็นเท็จ มันขัดแย้งใช่ไหม ใช่มันขัดแย้ง แต่ว่าเราต้องตรวจสอบให้หมดทุกกรณีด้วยนะเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีกรณีที่มัน เป็นเท็จลงตัวก็จะแปลว่า ไม่เป็นสัจจนิรันดร์แต่ว่าถ้าเราตรวจสอบทุกกรณีแล้วยังเป็น แล้วยังขัดแย้งทุกเงื่อนไขก็แปลว่าข้อนี้จะเป็นสัจจนิรันดร์นะครับ อันนี้เราเช็คให้หน้าเป็นจริงแล้วก็หลังหน้าเป็นเท็จแล้วก็หลังเป็นจริงเนาะ เดี๋ยวเราต้องเช็คอีกแบบหนึ่งด้วย ก็คือ ให้หน้าเป็นจริงแล้วก็หลังเป็นเท็จ อย่างนี้ ลองแล้วทีนี้เราก็ลองแทนไปนะฮะ จริงก็อาจจะเกิดจาก จริง หรือเท็จอย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้ p เป็นจริงเนาะ แล้วตอนนี้เราจะแทนค่าให้ p เป็นจริงก่อน แล้วเราจะลองดูว่ามันจะขัดแย้งไหม ถ้าให้ p เป็นจริง ตรงนี้ก็จะเป็นจริงด้วย เราก็เลยรู้ว่าถ้า p เป็นจริง r ต้องเป็นเท็จตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเท็จนะฮะ q เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็ลองติด q ไว้อย่างนี้ สังเกตว่าตรงพจน์นี้ฮะ ไม่ขัดแย้งเนาะ เพราะว่า q และเท็จก็ได้เท็จเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจริงหรือ q ก็ได้จริงเนาะ ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจริงหรือเท็จได้จริง ตรงนี้ก็เป็นจริงและเท็จได้เท็จเนาะ ส่วนตรงกลางก็คือจริงก็แต่เมื่อเท็จก็เลยได้เท็จนะฮะ มันไม่ขัดแย้งก็แปลว่าข้อคอควายข้อนี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะฮะ ต่อมาข้ององูนะฮะ เดี๋ยวซูมขยายดีกว่า นี้นะฮะ เราลองแทนให้เป็นเท็จเนาะ แล้วจะดูว่าขัดแย้งไหม เท็จเกิดได้กรณีเดียวก็คือจริงแล้วเท็จเป็นเท็จเนาะ ตรงนี้เป็นเท็จ ก็เกิดจากจริงแล้วเท็จอีกทีนึง ตรงนี้จริงเนาะ ก็เกิดจาก p และ r p และ r ได้จริงเนาะ ก็แปลว่าเกิดจากจริงและจริงต้องได้จริงนะฮะ เราจะรู้ว่าตรงนี้ต้องเป็นจริงแทน r ตรงนี้ แล้วตรงนี้ p เป็นจริงเนาะ q ตรงนี้ต้องเป็นจริงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้า q เป็นเท็จอะตรงนี้มันจะขัดแย้งเนาะ พอเราได้แล้วว่า q ตรงนี้เป็นจริง q ตรงนี้ก็จะเป็นจริง ก็ต้องเป็นจริงเหมือนกันฮะ ข้อนี้เกิดขัดแย้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะฮะ จริงและจริงได้เท็จ แล้วอันนี้ไม่มีแบ่งกรณีเหมือนข้อคอควายนะฮะ ดังนั้นข้ององูก็เลยเป็นสัจจานิรันดร์นะครับผม